ครับมื้อนี้เราสิมาอัปเดต แม่ค้ำคูณ แม่ค้ำคูณนี่ก็ ความสูงก็อยู่ที่ร้อย สามสิบแปดสามสิบเก้า ครับเราสิมาอัปเดตทุกเดือนนะพี่น้องตอนนี้เราท้องกับเจ้าเพชรตะวัน ลูกชายของลุงเพชร ท้องได้สี่เดือนกว่าแล้วล่ะพี่น้อง แม่ค้ำคูณเป็นกล้วยเลี้ยงง่ายกินง่าย ปากใหญ่ ตรวจท้องเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นลูกสาวเพิ่น น้องเดียนฉาย เดียนฉายนี่ก็ห้าเดือนกว่าแล้ว
กินยากนะ กินยาก
ครับพิกัดฟาร์มของเขาก็อยู่บ้านนาคำน้อยตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น กันสิมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์หกหนึ่งเก้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าสาม อันนี้เขาก็สิ ปล่อยมาแทะเลี้ยมย้ำมือแรง กำลังเล่า
แล้วพ่อบอกไปแล้วลูกเบิ้ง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 
อันนี้ก็เป็นสร้างชุมแพนะพี่น้องแล่นสวนอยู่นี่แหละสร้างชุมแพ
กินยาน้ำคอกินยาน้ำคอ
มาเบิ่งชัดๆแม่ค้ำคูณ แล้วกินหญ้าดี ความสูงก็บ่เท่าใดดอกพี่น้อง ก็บ่ได้น้อยหน้า เบินใส่ร้อยสี่สิบอยู่ดอก ครับ น้องเดียนฉาย เดียนฉายในลูกพ่อเบิ้มพันล้าน สนใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้เด้อพี่น้องเดี๋ยวจังคุยราคากัน เอาสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งทุกเดือน นี่ก็จะเป็นแผนพื้นที่ปล่อยยามมื้อแลง เป็นสนามหญ้า ครับ สั่นเก่าไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ